ผู้ชายที่เป็นมีภรรยาน้อยกับผู้หญิงที่มาเป็นภรรยาน้อยนี่มีทุกระดับการศึกษา
ครับ
มีทุกระดับรายได้ ค่ะ
ตกลงรวยจนหรือการศึกษาสูงต่ำนี่อันนี้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แยกแยะไม่ได้
ค่ะ
มีโบราณเขาบอกว่า รถไฟเรือเมลิเกตำรวจเนี่ยพวกนี้เนี่ยมักจะมีเมียน้อยหรือมักจะ ชอบไปหาเศรษฐาเลยที่อื่นจะอธิบายอย่างไรไม่
ดิฉันคิดว่าเป็นเพราะว่าคนอาชีพเนี่ยเขา จะได้เดินทางจะได้เปลี่ยนที่อยู่อยู่เสมอจะได้มีอะไรที่ ตื่นเต้นอยู่เสมอ
เพราะห่างภรรยา โอกาสในการที่จะไปใกล้ชิดคนอื่นนั้นมีมาก
ค่ะเขามีโอกาสค่ะเขามีโอกาส
แต่ผมขอว่าไม่ได้ห่างภรรยาแท้หรอก แต่ความใกล้ชิดกัน
กับคนอื่น
มันคนละประเด็นนะฮะคือไอ้ห่างจากภรรยานั้นอันหนึ่งเขามีโอกาสอะแต่อันนี้มันกลายเป็นความใกล้ชิดเห็นอกเห็นใจกันมันเกิดขึ้นใหม่
เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอครับเวลาที่อยู่ที่บ้านนะครับถึงแม้ว่าจะไปใกล้ชิดคนอื่น แต่แรงกระตุ้นของสังคมของครอบครัวมันมีว่าจะต้องกลับบ้านแล้วก็มันมีความรู้สึกรับผิดชอบเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเตลิดไปเนี่ยจะน้อยกว่าการที่คนที่อาชีพมันบอกได้อยู่แล้วว่าตัวเราเองมันต้องเตลิดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการควบคุมพฤติกรรมของตัวเองจะน้อยกว่าอันนี้เป็นไปได้ไหมครับ
คิดว่าชัดเจนมากเลยนะคะที่คำโบราณว่ารถไฟเรือเมล์เนี่ยค่ะเพราะว่าที่วิจัยออกมาเนี่ยพบว่าสัมภาษณ์ผู้ชายที่มีภรรยาน้อยเลยนะคะว่าเขามีเนี่ยเพราะอะไร เขาบอกว่าคำตอบกลุ่มที่มากที่สุดคือหนึ่งเกิดจากความใกล้ชิด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไกลบ้านมันก็ต้องมีโอกาสไปใกล้ชิดผู้หญิงอื่นมากขึ้น
อืม ใช่
กลุ่มที่สองบอกว่าเกิดจากความรักความจริงความรักกับความเข้าชิดเอามารวมกันก็ได้เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาใกล้ชิดมันคงไม่มีเวลาที่จะเกิดความรัก
อืมอืม
ใช่ไหมคะฉะนั้นกลุ่มนี้เอามารวมกันเนี่ยกับความสงสารอีกกลุ่มหนึ่งฉะนั้นก็มา3กลุ่มนี้รวมกันมันก็ต้องใช้เวลาทั้งสิ้นถ้าไม่มีเวลาไปฟังเรื่องราวของเขาจะเกิดความสงสารได้ยังไงใช่ไหมคะ
อืมอืม
ฉะนั้นกลุ่มนี้รวมแล้วกว่าครึ่ง
ครับ
ท่านคิดว่าความใกล้ชิดแล้วก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว ก็อาจจะทำให้พลาดเสียทีได้เพราะว่าบางคนก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะมีเลยแต่มันพลาดถึงมีนะคะ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นคตินี้เนี่ยตอนนี้ต้องเพิ่มหรือเปล่ารถไฟเรือเมลิเกตำรวจตอนนี้ต้องมีนักบินด้วยหรือว่ามีอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
อันนี้
พวกเคลื่อนที่มากๆนะ
พวกออกจากบ้านและเคลื่อนที่มาก
คือไปจากบ้านคือ
พวกระบบราชการไทยเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะว่าย้ายบ่อยมากใช่ไหมคะ
ๆอืม
ระบบราชการยกเว้นทบวงมหาวิทยาลัยนี่ที่เหลือนี่คือย้ายทุก2ปีย้ายทุกปีจะให้ครอบครัวย้ายตามตลอดเวลาได้ยังไงเพราะลูกต้องไปโรงเรียนมันจะต้องถอนรากถอนโคนกันทุกครั้ง
ครับ
อ่า
มันก็ถูกบังคับโดยระบบสังคมเราส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยกในที่สุด